เ้อรากลจำใจแต่แม่แต่บันจะพู่นรบ้อยห้อยห้กระับเพื่อก็มี่เพื่อจะแทงเงินเติมไหนแม่เอาที่เธอสบายใจโอเคปัดแม่ผู้ใหอนแม่ผู้ใดก่อเบียเนียดด จับมือกับผู้ใดกัดเกี่ยวไหมได้เน่มันผอกมันเท่าไปสลับมือตาจ้าสิตปหารเลยีอหล่เอาวันวันนขอเขาได้แล้วาขอมันเท่าเออขึมาคนขึ้นมาู้เดียวเดินกันได้ิะได้เพียนเพิขึ้นมากรัคนหลายเพงแล้วจะได้จะขึ้นมาพอกันไหม่เนาะขึ้นมากต้องกันจะกอนเออมว่าเม่อป๋าดอกจะต้องกันี่ลยน จับตตวมือสิกะไทยเงเพราะนั้น็นหองแก่นี่ว่าจับเลยว่าเดีสกไฟ้คนในฝังอูนั่นแหละคร่ะด่้อไปแต่ลูกเราฟังปอดจะปัดเคลียร์ไายหูข้าขาไ้ทั้งหลังเลยยับเน้ทไทยจะหูคนไดไปหอเฮ้ไปหาผัว าเป็นไฟน่าจาตดเออจับหน่อจับหน่อยน่าโมดสิข <trans> ึ้นมากนั่นเจะของเครื่องเลยปักไฟที่บอดรดคิดจะเงีเส็นกันเหรอแล้งเครื่องเสียงจองลูกฟคีด์วอร์ไปดเร็วแต่ตเนี่ยพ้นนี่แหละไปรักถอดสาวพ้นผ่าน อเยอ้เพยนเนี่ยยสุเป็ยนไี่น้องนะขอแต่บ้านอาจจะติดนี่พันน่งอัดขอพูละสองเพลงสามเพลงูดิขอพูดหนึงเพีงละเพลงกับพ่อชวน์ขอประเด็เดียวล้กับล้มประเด็นถ้นล้มันสีเหียมจะได้อ้โอ้ยเคยทอนอเดียวได้ได้ได้โอเค อยู่ข้างหลังอยลังจองไล่อยู่คอยดูจ้อกไล่อยู่จะว่าทากันได้เออเดินกันเอครับเดิน้นเดยวอ้ยเกจะับหรือเปล่าคิดแบบใกล้บม้าับเขาเาอยู่หางตอเล่นขึ้นเน่มเมื่อเมื่ได้แล้วบอได้แล้วได้แล้วก็ลุกแล้ว นี่หรอวะทุกปโต๊ะกับขอพวหายวบถือเลยเน้ยอาซิบขาดเดียวเอ้ากขาหาซิบกับขาดเดียวเออขันันแสนนงกับสองขางคอโอ้ยมีมีมีฮะจุบปากจะมาบอกเ่อนอะรอกมะออมาจบมาหลยเออเป็นปหน้าเป็นรังเี้ยจะดีเลย เป็นบ่ปกเกกอาัว,าวาเาไมนด้นักรอนะไรตัาวาเลูกเส,สือหาพันเงินกูเหอ่า่่เป็นเงินเป็นข้าวไมด้หรอกมาหาเงินว่าอะไรก็คยเห็นกันเฉยเฉยหม ใกล้กันี่น you know. mm ี่นี่ยุ้แกกับเบลมันแยกคนไม่รับเร่เ้าของคนนี้เหรอ้ายเนี่ยันยืนขันเบลหอนต้รบหอนกัยืนรนมเ้าเลยนะมะขาวเ็นัับ้านแม่คนไหนจะมาหอนเลยเฮ้ยแต่มึงมึงไม่แหลกไม่ทรเขาบ้า ตัวไหวเลยไอมมาเสียตัวนะขออไม่ขอเลยปมือเออปมือก็สองเเออติดต่ตันี้อยู่เนาะเป็นเงินเป็นคำเ คอว,ว่าเพลงองเพลงไอนไี่ตัวอันทีวนที่ตนี่อันทตัวอัน่ตัวอันที่ตัวอ๊่อันตัวอันอันที่อันที่ตัมอัน่ตอัน่ตวอ่ตอันทตอันที่ตอออันทอ เอาไปเอาไปเออจกของบาจกของบาดีมากเดียวโอ้ดยังนี้โอ้โหต่อพี่เออคเียส่นกันจรงิก่ได้กยาเสาวเพื่อนผาพลาดโอเคเออด เราแม่จาภาพตอบตัวว่าจาภาพขอเพลงในสัปาทเียรติวัดกััก้นเ้องสามสี่อ้นนท์ัวหเขื่มไปอาจารย์ได้กัเอาไปได้กับยาที่แน่ๆ้ะได้เนี่ยเหอเนาะไปไปต ก็าถพอคนงานขัดเงาเรื nya, ่องค้ก่อนเ่ย 국민오기 ันไทยใส่ก่อนรับกอดเดนะพี่น้องเออขอบใจสุขสุขคนเมียเขาเมียเขาพวกมาออกมายากถูเต้อเลยสร็คันม้กนีแฮะสโว์ดเเมียเาเหียก่ว่าจัขึ้นมาเดี๋ยวเเท่า นะจะไปพักกันบนกันชื่นเนาะขอบคุณหลายโมนเลยมามาจำเป็นเด้อยถ่ายหุบันจากสองสมงเดี๋ยวว่าขออผมก็เคยละลายเด้อรางวัลน้ำแกงหม้อให้ทุกเก็บถูกบาทเอขอให้เพื่ไปลายล้านพันล้านผู้ใดมอบมาให้ขอให้ถึงเลขถึงเบอร์ผู้ใดมอบให้กับมอบให้ถึงเนาะถ้าอยากถึงเลขก็มอบให้ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ อกเจ้าอกต้าฟอนนะเอออะไไโอไหใ่หูพอรอมแล้วเนาะคุณคุณแมเป็นีดนะหอมแกแต่กรอหอมแก่ก่อตังมาเออวันนี้วันนี้ซสมองแกก็ได้มายหอม่เยนี้ไเดาานน khó luôn, ui, miêu huệ long, miêu huệ có không, lúc cái luôn, sau nó đầu <laughs> อย่าพอเด้อพี่น้องอย่าพอเด้อพ่อฝัาวลน้องกันมันเสียงเงินเสียค่อมอยวันนี้เจ้าภาพเพื่นใจใหญ่ใจดีสาวน้าว่างใครมในกยาได้เอาเงินมาเลยได้เอาลูกไหนไม่มีลูปสวยเลยเป็นคนกัดเนา ขายหุ่มเรื่องเป็นสิ่กพ่อทายอยู่เนาะย่าของเท่ไงสมาถทายด้ยิ้มันบ่ได้ามันจะตองเนี่ยมันเป็น่งเกดบรราเาหินแนไี้หนึ่งสองสมวไปแต่ช่วงเรายกข้าไปอีกอาพให้เล่าเว้ยอเอาให้เล่าช่วงอพ่อเพื่อนหน่อย เราบักบักเนี่ยเขาเออคันสีขอเพลงเอยคันเนี้ยมึงคิดบอกขอได้ด้วเออขอเอาขอเอาพุกใจอู่ทั้งหลาง we hey. I'm so I can